ถ่ายไปกี่นาทีแล้วน่ะ
อ้าว ต่อเลยครับ
โอ้โห บอก part สามแล้วมาเลย
มาเลยครับ แล้วก็ไปตัดต่ออีกที
รู้สึกเหมือนมี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนไปยืนหน้ากล้องก่อน ถ้าถ้าเกิดเริ่มมา
โอ้โห
สรุปว่าจะมีกี่ part จนกว่าจะไปโลกเรือดีเอ็นได้เหรอ
โอ้โห อู้ อู้ หมู หมูหมู
ยาวเกินนะเนี่ย
อู้ อู้ อู้อู้
ไปโลกเรือดีเอ็นได้ พาลงไปต่อ แล้วก็ตาย
เริ่มยังครับ part สาม
เริ่มแล้วครับ
ชื่อรายการเอาแปลกๆ เฮ้ย ไอ้มุมมา ไอ้มุม ไอ้มุมมา ไอ้มุมตีเรา ไอ้มุมตี ไอ้มุมตีไอ้มุม
ตอนนี้มี
ไอ้มุมเลี้ยวซ้ายไอ้มุมเลี้ยวขวา
ตอนนี้มีพิมพ์ไทยป่ะครับ
ไอ้มุม ไอ้เราเพน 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 เฮ้ยมันมันจะมาฆ่าเรา
เห็นเลยเหรอ
มันจะมาฆ่า มันจะมาฆ่า มันจะฆ่า มันจะมาฆ่าเรา
เออไม่มีเพื่อนผมมา
เออคุณไปไหนอะ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย โอ้โห skeleton ฆ่า
โอ้ย
อ้าว เพชรช็อต
ดูดิ
กระจาย
เคยเก็บของให้หน่อยดิ
โว้
อู้ของ โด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 
ไปเก็บให้หน่อยดิ
<laughs>
ของเราอะ
มีแล้ว เดี๋ยวเอาไปไว้ในบ้านก่อน
ผมไม่เอาอะไรมากครับผมขอสักเล่ม
อือหือ ผมทั้งเนื้อ
ดาบไม้ผมไปไหน
ทั้งเนื้อทั้งอะไรเนี่ยของผม
ทิ้งวิ่งเข้าไปในบ้าน
โอ้โห ขอซื่อสัตย์กับผมมาก โอ้ ให้ iron ผมด้วยเหรอ
ซื่อสัตย์มากเลยอ่ะ
ให้ iron เราด้วย
โอ้ย
โอ้ มีไก่เกิดเจอ
บุกคืน
เอาไม่น่าพูดเลย
ว้าจะตายแล้ว
ทำโค ทำโค โอ้โอ้โอ้
อืออือ
มันเนื้อไม่ละเนื้อมามา
โอ้ย
อ่า เมื่อในเรายากจนกับโคเราก็ต้องทำ
มาเผาขนาดในบ้านเลย
โหดูสิพวกคุณให้ผมคนเดียว
อย่างนี้เลย
โอ้
ล่อไปครึ่งหลอด
เฮ้ย เอาขน เอาขนแกะมา อย่าขี้โกง ขนแกะมา
ผมฝังตัวอยู่ในบ้านอ่ะ
ขนแกะมา สิจ๊ะ ขนแกะมาสิจ๊ะ เฮ้ย รายการเราออกจะดูไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
อิสเรเวนกับ สติเตือนใจครับทำเรียนแบบครับ
อือหือ
เรียนแบบเป็นซอมบี้ครับ
กิจกรรมฆ่าซอมบี้ครับ
อ้าว โหกิจกรรมเลยเหรอ โอ้ยทิ้งขยะก่อน
<laughs> กิจกรรมครับ
ขยะเต็มตัว ทิ้งกระจก
กิจกรรมนันทนาการ
โอ้ยไอรอน
ทิ้งทำไม
มีกระจกเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
โจ๊กอาม่ามีขาแมงสาบ ขาแมงสาบอยู่ในโจ๊กอาม่า
เผาเหล็ก ทิ้งไฟแช็กเอ้ยทิ้ง ทิ้ง <laughs> ของไม่ของไม่มีประโยชน์ทิ้ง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 
โอ้โห โอ้โห อลังการงานสร้าง
งานสร้าง
บ้านใครครับ
<laughs> บ้านมันเองเจาะบ้านก่อน เดี๋ยวบ้านทำกระจกให้ เดี๋ยวบ้านไม่สวย
โจ๊กอาม่ามีขาแมงสาบ ขาแมงสาบอยู่ในโจ๊กอาม่า โอเค
เออบ้านมีกระจกด้วย กระจกนี่ใสจนมองไม่เห็นเลย จริงๆที่ขุดไอรอน ที่ขุดหินอะ
โจ๊กอาม่ามีขาแมงสาบโอ้โหเพลงนี้ฮิตมากครับ
เอากระจกลงมาไม่ได้เจอคุณสอบ เอ้ยไม้เผื่อเก็บในกล่องนู้น
เพลง เพลงนี้ฮิตครับโจ๊กอาม่ามี โจ๊กอาม่ามีขาแมงสาบครับผมเพลงนี้ฮิตครับ
ไม้หาย
อย่าขโมยของ
ขโมยของของเขานะ น้องไก่เออน้องไก่ไม่ใช่ของเขา
อะไรของกูข้าเพิ่งไปล่ามาเมื่อกี้
ตีอะไรอ่ะ
เฮ้อ เนื้อหมูอย่าพึ่งสิเนื้อหมู อืมบ้านสวยที่สุดในโลก
ทำไมบ้านไม่มีนี่ กล่องเก็บของ บ้านใครเนี่ยไม่มีกล่องเก็บของ พี่แบ๊ก เอาไหมไม่งั้นโยนทิ้ง
อืมฮึ
เอาไหม
อะไรนะครับ
บ้านดูสวย
เอาไปใส่ลัง
ไม่ขอไปดูดันเจียนก่อนนะ
อ๋อเต็มที่เลย
go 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 ไอ้นี่ดันเจี้ยนทางตัน
น้ำตาลอะไรครับขุดใหม่ครับ ขุดใหม่เลยดิ อย่าเสียกราวและเง่าขนาดหนัก
อ่า ปักเราอะไรกัน
เตรียมสบงเสบียงสเบยสบายสเบย
ขุดตรงโอ้ขุดเจอโคเลยอ่ะ
ติ๊กติ๊ก โคโล
ขุดก่อน
เปิดโคโล
โคโล
โคโล
เปิดจะเปิดโคโลเหรอ
เปิดโคโล
พูดว่าโคโลเหรอ
โคโล นมโค
จะเปิดเว็บโคโลอ่ะ
พูดผิดนมโค
โอ้โห อร่อยป่ะ
อร่อยสุด
โอ้โห เอาซะ
อ้าว ผมขุดไปผมมาเจอเลย
เจออะไร
เจอช่อง
ไหนไหนไหน
หน้าบ้านผมเลย
ไปโอพีหน่อย เอ้ย
คุณเดินมาดูดิ
เจออะไรเจออะไร
ขุดไปขุดมาเจอช่อง
โอ้โห
ลุยลุยลุยไปทางตัน
อะไรเนี่ย
อู้ทางนี้แหละ
มันต้องไม่ตัน
โอ้มันไม่ตันโอ้โหเจอพี่บี้ครับ
วิ่งดับตา
โอ้โหโจรไม่รอช้าโจรไม่รอช้าโจรไม่รอช้า
อู้ พี่บี้เลือดไหล พี่บี้เลือดไหลอืม
โจรรีบครับ
อืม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 
ใช้ทอสครับ
พี่บี้ตายแล้ว
ให้เป็นประโยชน์ครับอ้าว อ้าววางผิดครับ นี่ครับ นี่คือเทคนิคการปั๊มครับ บางคนก็อาจจะรู้ครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้
อ่าเจอพี่บี
ช่างครับ ไม่สนใจครับ
เดินไปเรื่อยๆเจอพี่ การปั๊มเวลเหรอ
ชีวิตผมวันๆอยู่แต่ในเมือง นั่นไงล่ะ เจอ iron เลย
โอ้โห โชคดีครับ
เนี่ยผมมี iron มาหกเจ็ดอันแล้ว ผมเอาไป craft ที่คุณพี่ที่คุณเหล็กให้พี่ ที่นี่เนี่ยเจอเหมืองนะ
เออ คุณรู้ไหมไหมครับภาคเขาเสริมนะ
อุ้ยเจ็บ
เอ่อ ต่อพันพัสสี่นะครับ